ท่านเจ้าของรถ Hyundai H1 เราขอแนะนำชุดช่วงล่าง OZY ชุดช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัด ด้านหลังเราติดตั้งโชคอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ พร้อมกับสปริงของ OZY ส่วนด้านหน้าเราติดตั้งสปริงนุ่มๆของ OZY คู่กับโชคอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน นี่คือสปริงนุ่มๆของ OZY เราจะทำการติดตั้งกับโชคอัพเดิมที่มาจากโรงงาน จะสังเกตได้ว่าสปริงของ OZY ขดถี่เส้นสปริงยาว เมื่อเทียบกับสปริงเดิมๆทำให้สปริง OZY กระจายแรงดีดได้ช้าสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งได้ เราทำการติดตั้งสปริงนุ่มๆของ OZY คู่กับโชคอัพเดิมที่ติดตัวรถมา ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง ควบคุมรถได้ดีสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง นี่คือชุดช่วงล่าง Hyundai H1 ในราคาแบบประหยัดประหยัด ชุดช่วงล่างของ OZY ด้านหน้าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโชคอัพก็ได้ ใช้โชคอัพเดิมที่มาจากโรงงาน เพียงติดตั้งสปริงนุ่มๆของ OZY เข้าไป อาการสะเทือนอาการดีดเด้งก็จะลดลง เนื่องจากสปริง OZY แรงต้านน้อยค่า K ต่ำกระจายแรงดีดได้ช้า จึงทำให้รถ Hyundai H1 ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลนั่งสบายสบาย นอกจากนี้ขับขี่อย่างมั่นใจสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง เพียงติดตั้งสปริงนุ่มๆของ OZY คู่กับโช้คอัพเดิมๆด้านหน้า Hyundai H1 ด้านหลัง Hyundai H1 ติดตั้งโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มหมด สามสิบสอง ระดับคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY เป็นการเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารทำให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารเนียนนุ่มนั่งสบายๆตลอดการเดินทาง รถ Hyundai H1 เป็นรถแบบครอบครัว เมื่อเราเซ็ตช่วงล่างให้เนียนนุ่มนั่งสบายๆถึงจุดหมายปลายทางก็จะได้ไม่เมื่อยล้า เพียงติดตั้งชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัด โช้คอัพหลัง OZY ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริงของ OZY ด้านหลัง ในรถ Hyundai H1 ทุกรุ่นทุกโฉม เพียงเท่านี้ท่านก็จะสัมผัสถึงความนุ่มนวล ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง นั่งนุ่มนวลตลอดการเดินทาง ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับท่านสามารถเลือกปรับแต่งได้แบบตามใจชอบ เจ้าของรถสามารถปรับแต่งเองได้ง่ายๆ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมิร์ส สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด Hyundai H วัน นั่งเนียนนุ่มสบายๆ โดยชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัด ที่เมิร์ส สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด ด้านหน้า ติดตั้งสปริงของ OZY คู่กับโชคอัพเดิมที่ติดตัวรถมา ด้านหลังเราติดตั้งโชคอัพ OZY ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ คู่กับสปริงของ OZY สินค้า OZY รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล หมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ Hyundai H วัน อยากอัปเกรดช่วงล่างให้เนียนนุ่มนั่งสบายในราคาแบบประหยัดประหยัด ติดตั้งชุดช่วงล่าง OZY ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวล ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง การควบคุมรถการขับขี่อย่างมั่นใจ ระยะเหยียบเบรกสั้นลง เพียงติดตั้งชุดช่วงล่าง OZY ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ พร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัด นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมิร์ส สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด Hyundai H วัน กับชุดช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัด ที่เมิร์ส สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด